สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทางบ้านครับผมอาจารย์แจ็คก,กี้หมิงสินแสไฮคลาสชั่ววันนี้ผมก็มีเรื่องราวเด็ดๆเกีเ่ยวกับศาสตร์ของฮงจุย้ยมาฝากท่านผู้ชมอีกตามเคยนะครับมันเด็ดยังไงล่ะครับเด็ดที่ว่ามันเกี่ยวกับสัตว์สวรรค์ทั้ง4นะครับซึ่งประกอบไปด้วยมังกรเขียวเสือขาวเต่าดำหงแดง พูดถึงหงแดงท่านอย่าไปเข้าใจผิดนะครับหงแดงก็คือสัตว์สวรรค์อีกหนึ่งตัวที่เข้ามาสัมพันธ์กับบ้านนะครับซ้ายขวาหน้าหลังเป็นเรื่องที่แยบยนต์มากนะครับที่ปาาโบราณเนี่ยได้บันทึกไว้กว่า3,000ปีแล้วเราจะดูยังไงครับว่าสัตว์สวรรค์ทั้ง4เนี่ยมันเข้ามาเกี่ยวข้องกับบ้านที่อยู่อาศัยอย่างไรท่านตามผมมาตรงนี้นะครับนะครับอันนี้คือหน้าบ้านนะครับด้านนี้คือหลังบ้าน ซ้ายมืออยู่ด้านนี้ขวามืออยู่ด้านนี้นะครับทีนี้หลายคนนะครับสงสัยมากๆว่าเอ๊ะซ้ายขวาเนี่ยเขาดูยังไงเขาไม่ได้ดูที่เราเอาหันหน้าเข้าบ้านนะครับเขาดูในลักษณะที่เราหันหน้าไปที่ถนนซ้ายมืออยู่ตรงไหนอันนั้นคือมังกรเขียวขวามืออยู่ตรงไหนอันนี้คือเสือขาวด้านหน้าเขาเรียกว่าหงแดง ช่วงนี้เป็นเทศกาลบอลนะครับหงแดงนกกระจอกแดงก็คือด้านหน้าบ้านหลังบ้านเขาเรียกเต่าดำทำไมถึงต้องมีสัตสว์สวรรค์ทั้ง4ป่าดบรานะครับเขากำลังบอกเราว่าบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ในโลกนี้มันจะต้องอยู่ได้ด้วยความสมดุลน,นะครับสปปรรพสิ่งทั้งหลายจะเกิดขึ้นได้จากความสมดุลมันไม่ได้เกิดจากความมากเกินไปไม่ได้เกิดจากความน้อยเกินไป ค,คำว่าซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยมันมี2อ,อันนะครับที่สงบนิ่งก็คือตำแหน่งเต่าดำและตำแหน่งเสือขาวแล้วมีอีก2ตํตำแหน่งก็คือตำแหน่งมังกรเขียวกับตำแหน่งหงแดงที่มีการเคลื่อนไหวท่านเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า2ส,สิ่งนี้เนี่ยมันบาลานซ์กันเหลือเกินเหมือนเหมือนกับชีวิตคนเราอะครับที่มันต้องจัดความบาลานซ์และความสมดุลหน้าบ้านเคลื่อนไหว หลังบ้านสงบนิ่งอันนี้สมดุลแล้วใช่ไหมครับหน้าบ้านเคลื่อนไหวหลังบ้านสงบนิ่งนะครับซ้ายมือเคลื่อนไหวขวามือสงบนิ่งท่านลองคิดเล่นๆนะครับถ้าบ้านท่านโอ้โหหน้าก็เคลื่อนไหวหลังอีก็เคลื่อนไหวนะครับเคลื่อนไหวทั้งบ้านเลยอยู่แล้วเรียดตายนะครับไม่ได้ต้องให้มันสมดุลนึกถึงคําที่ผมบอกไปนะครับทีนี้ว่ามันมีความเป็นมาอย่างนี้ครับ ไอห,หลังบ้านที่เขาเรียกเต่าดำเนี่ยควรจะมีระดับที่สูงขึ้นมานิดหนึ่งหรือถ้าเกิดบ้านท่านไม่มีบ้านหลังต่อไปเข้ามารับท่านก็สามารถที่จะปลูกต้นไม้เป็นไม้พุ่มเรียงตามแนวกำแพงเพื่อเป็นตำแหน่งเต่าดำให้กับท่านได้ในภาพตามนะครับด้านหน้าคือตำแหน่งหงแดงทำยังไงละ่ะก็ทำหน้าบ้านให้โล่งๆกว้างๆนะครับให้มีพื้นที่ ให้มีหมิงถางเขาเรียกว่าหมิงถางหรือแม่งตึงนะครับนี่คือลานกว้างด้านหน้านะครับลานกว้างด้านหน้านี่คือตำแหน่งที่มีการเคลื่อนไหวอันนี้คือเบสิกของฮงจุ้ยนะครับซ้ายมือคือตำแหน่งมังกรเขียวเขาก็ถูกกำหนดให้เคลื่อนไหวเช่นกันะนะครับขวามือคือตำแหน่งเสือขาวเขาถูกกำหนดไว้ให้สงบนิ่งท่านเห็นแล้วนะครับว่า สองอย่างมันเคลื่อนไหวอีกสองอย่างมันสงบนิ่งสมดุลไหมล่ะครับชีวิตคนเราเปราชญ์โบราณเขาอธิบายอย่างนี้ว่าเมื่อหินและหยางสมดุลสรรพสิ่งจึงก่อเกิดคําว่าสมดุลคือความพอดีฉะนั้นบ้านที่เคลื่อนไหวเกินไปอยู่แล้วเครียดครับทะเลาะกันเดี๋ยวคนนู้นทะเลาะคนนี้ยังไม่ทันเสร็จไอ้นี่ทะเลาะไก้น,นี่แล้วเหมือนกับบ้านหลังเล็กแต่คนอยู่เยอะครับปวดหัว นสิ่งแซฟังนี้ยังมึนเลยคะเนี่ยนะครับถ้าเกิดบ้านไหนสงบนิ่งเกินไปเช่นโอ้โหขวาก็นิ่งหน้าก็นิ่งหลังก็นิ่งซ้ายก็นิ่งจะไปอยู่ไงล่ะครับนี่ผมว่าไปวิปัฒนาปรีกวิเวกกันจะเหมาะกว่าแต่ชีวิตคนเรามันไม่ได้อะมันต้องมีความสมดุลผมหมายความว่าการที่เราอยู่บ้านหรืออยู่ที่อยู่อาศัยอะไรก็แล้วแต่ที่มีความสมดุล คือมีทั้งความเคลื่อนไหวและมีความสงบนิ่งอันนั้นถือเป็นพื้นฐานตามหลักฮวงจุ้ยที่เป็นมงคลมากจะนำพาสมาชิกในบ้านให้พบกับความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองด้วยการผักดันของศาสตร์ฮวงจุ้ยนั่นเองท่านนึกตามผมอีกครั้งนะครับเคลื่อนไหวสงบนิ่งต้องมีความสมดุลน,นะครับแล้วจะอยู่ได้อย่างเป็นสุขทีเดียวครับ วันนี้ขอขอบคุณบริษัท m s t t r r r a n n 101 High Class Building บริษัทรับสร้างบ้านหรูชั้นนำของเมืองไทยผมเคยเกริ่นไว้นะครับว่าบริษัทนี้มีที่ปรึกษาเป็นสินแสด้วยไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับผมเองนะครับสินแส h i ไ c l a s s ชัวร์แล้วพบกันในตอนต่อไปสำหรับรายการช่างคุยเรื่องบ้านกับผมอาจารย์แจ็กกี้หมิงสินแส h i High c l a s s ชัวร์สวัสดีครับ